ธุรกิจก็เหมือนสิ่งมีชีวิตนะคะ คุณสามารถเช็คสุขภาพของธุรกิจคุณได้ผ่านงบการเงินค่ะ งบการเงินหลักๆมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง งบดุลค่ะ ดูว่า snapshot ตอนนี้สุขภาพคุณเป็นอย่างไร สอง คืองบกำไรขาดทุนนะคะ คือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว นั่นคือตัวเงินที่คุณควรได้ทางทฤษฎีค่ะ สาม คืองบกระแสเงินสด เพราะเงินสดเป็นเหมือนออกซิเจนทางธุรกิจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเงินสดนี่แหละค่ะ คือตัวจริงที่บอกว่าคุณเหลือเงินจริงๆเท่าไหร่กันแน่ ในการทำตัวเลขนะคะ คุณมักจะมีนักบัญชีมาช่วยทำ แต่การตัดสินใจในอนาคตเป็นเรื่องของเจ้าของธุรกิจและ ซี เอฟ โอ ค่ะ หากคุณไม่มีพื้นฐานแต่คุณอยากมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ เราจะเริ่มจากการปูพื้นฐานบัญชีทางการเงินสำหรับเจ้าของที่ไม่มีประสบการณ์ ในวันที่สองค่ะ เราจะสอนให้คุณบริหารจัดการได้อย่างตรงจุด และในวันสุดท้ายคือเรื่องของภาษี พบกันได้ที่หลักสูตร FTEFin